เนี่ยค่ะบ้านเราอยู่บน อยู่บนยอดเขาสูงสุด อยู่ใจกลางของเกาะ Tromsø จะเห็นวิวสามร้อยหกสิบองศา ข้างล่างนั่นก็คือในเมืองนะคะ อ่าว Harbor Tromsø Harbor ชมบรรยากาศไปก่อน เพื่อนๆชมบรรยากาศเมือง Tromsø ไปก่อนนะคะ วันนี้เมฆครึ้ม
Men nei, ikke det. Jeg hadde ikke ord for det.
นี่คือรั้วบ้านค่ะ
Hallo. Happy New Year. Godt nytt år.
Happy New Year
Godt nytt år.
อุณหภูมิลบแปดองศาค่ะ Happy New Year
Happy New Year.
For everybody เอ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สามสิบเอ็ดธันวา สวัสดีวันสิ้นปีเก่า ยี่สิบสามจุดสี่แปด น เดินออกจากบ้านจะไปดูเขาจุดพลุกันค่ะ เพื่อนๆตามมาไปดูเขาจุดพลุที่Tromsø Norwayนะ ได้ยินเสียงไหม ปีที่แล้วตลอดเส้นทางเขาจะจุดพลุกัน
Hallo.
<laughs> ฮัลโหล Here we go
Godt nytt år.
<laughs>
Godt nytt år. <laughs>
ไปดูเขาจุดพลุฉลองปีใหม่ด้วยกัน
Kommer det bil?
Bil
Bil, bil, bil.
Bil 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 คือรถนะ
Ja, så kommer
เราไม่ได้เข้าไปในเมืองนะคะ แต่อยู่ใกล้ๆบ้านยังเดินมาสี่นาที เพราะว่าเราอยู่บนยอดเขา บนจุดที่สูงที่สุดของ Tromsø แต่ถ้าลงไปในเมืองไปที่อ่าว Tromsø จะได้บรรยากาศที่ สวยงามมากๆ โอเค โอ้ Avian house a lot of snow บ้านเพื่อนคุณลุง ไม่รู้จะเอาหิมะไปกองไว้ตรงไหน
Really nice.
ไฟและหิมะ โอเค โอ้โห
Ja, ja.
นี่ snowman แล้วเนี่ย
Jo, det. Hallo, hallo. Hallo. Han, han var nettopp her. Jeg vet ikke om han gikk inn eller.
ถึงแล้วจุดหมายปลายทางของเรา โอ้ยดีจังเลยปีนี้คนไม่เยอะ เนี่ยค่ะบ้านเราอยู่บนยอดเขาสูงสุด อยู่ใจกลางของเกาะ Tromsø จะเห็นวิวสามร้อยหกสิบองศา ต้องเดินเข้าไปในเมือง ข้างล่างนั่นก็คือในเมืองนะคะ อ่าว Harbor Tromsø Harbor ชมบรรยากาศไปก่อน เพื่อนๆชมบรรยากาศ เมือง Tromsø ไปก่อนนะคะ วันนี้เมฆครึ้มค่ะ เอาอยู่บน พอ
Yeah, that's right.
You must to prepare before I told you, yes. Yes.
I don't find I have them. Oh yeah.
กวาง น่ารัก กลับแล้วค่ะ ขอบคุณที่มาฉลองปีใหม่ด้วยกัน คุณลุงกับลูกชาย
Men nei, sier du det? Ja, det kunne ikke det.
นี่คือรั้วบ้านค่ะ
Ja, det er ikke bare sånn at det er kanskje litt
เพื่อนอันนี้คือป้ายรถเมล์ค่ะ <laughs> แล้วจะรู้ไหมคะเนี่ยว่าเป็นป้ายรถเมล์ <laughs> บ้านเรา ฟ้าครึ้มวันนี้มีเมฆหน่อย ถ้าไม่มีเมฆอะแสงเหนือก็ระเบิดเต็มท้องฟ้าค่ะวันนี้ เอ พี ไอ สี่
Mm, okay.
สวยจังเลย แอบถ่ายบ้านเขา แอบถ่ายบ้านเขา
Hello. Happy New Year. Godt nytt år.
Happy New Year.
Godt nytt år.
อุณหภูมิลบแปดองศาค่ะ Happy New Year
Happy New Year.
for everybody. เอ้า
Mm.
อืม
Top of the mountain,
Yeah,
there's some light there.
there are some light. I think they are
Maybe.
camping, camping the top of mountain.
<laughs> Camping. You see the
บางคน นะคะ จะมีแสงไฟอยู่บนยอดเขา ลูกชายคุณลุงบอกว่าเขาไปตั้งแคมป์นอนบนยอดเขา เพื่อจะถ่ายพลุวันนี้ ถนน แล้วก็กองหิมะข้างถนน